ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับโพธิ์ศิริฟาร์มครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังครับ มาอัปเดตการผสมงัวอยู่ฟาร์มครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิป และเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ใหม่เนาะครับเนาะ มื้อนี้มาแบบใหม่ครับ มาแบบ อืม เป็นเสียงพากย์เนาะครับเนาะ ก็คือ คลิปนี้บ่มีคนมาถ่ายนะครับ ก็เลยตั้งกล้องไว้ครับ การที่สิเอางัวเข้าซองมันบ่แม่นเรื่องง่ายเดะครับ ถ้ามันบ่เข้าเราต้องเฮ็ดจั่ง ถ้าอยู่ผู้เดียวนี่แล้วเลยครับ มันต้องเอามันเข้าให้มันแบบ เข้าแบบมาให้สุดนะครับ มันก็บ่ยอมมาเนาะครับเนาะ มันบ่ชินนำล่ะครับ พ่อก็คาอุ้มหลานน้อยอยู่ ซองบังคับนี่มัน มัน มันน้อย มันใหญ่โพดครับ ก็คือเฮ็ดเองเนาะครับเนาะ ก็ซื้อเหล็กมาเฮ็ดเอง ที่จริงมันต้องน้อยลงกว่านี้ครับ เพื่อที่ว่างัวจั่งสิบ่ได้ดิ้นแรงหั้นนะครับ อันนี้มันยังดิ้น ดิ้นได้อยู่ ก็มื้อนี้ก็หมอผู้เก่าครับ หมอ ผู้ที่เคยมาสมนี่ครับ ก็ใช้บริการเพิ่นอยู่เรื่อยครับ แรกแรกก็บ่มีหมอผสมดอกครับ มีก็มีนำบ้าน อ่า ก็เบิ่ง เบิ่งผมจัดการเนาะครับเนาะ จัดการให้เพิ่นอยู่นิ่งนิ่งเนาะครับเนาะ เพื่อที่ให้คุณหมอเพิ่นผสมครับ ผสม เขาเอิ้นว่าผสมเทียมครับแบบนี้ ผสมเทียมมันก็ดี ดี ดีครับ เราอยากได้ลูกพ่อใด เราก็เอามาใส่เลยครับ มื้อนี้ผมผสมพ่อ เค เอฟ หกแปด ครับ กาเลต เค เอฟ หกแปด ไปเบิ่งกันเลยครับบัด แล่นหาของอยู่ผู้เดียวครับ มันต้องมีไม้มาขัดขาหลังมันนะครับ เพื่อมันสิบ่ได้เตะผู้ ผู้เพิ่นผสมเนาะครับเนาะ ได้เหล็กมาก็เสียบโลดครับ ให้มันเตะโลดบาด แล่นอีกแล้วครับ แล่นอีกแล้ว อันนี้ก็คือแปรง แปรง แปรงหวีขนเนาะครับเนาะ ก็คือเอามา มาหวี มาลูบ มาถู มาเกามันนะครับ ให้มัน ให้มันเชื่อง แล้วก็มัน มัน มันนิ่งอะนะครับ มันก็เป็นประโยชน์ครับ บ่แพงครับ แปรงหวีนี่ สามร้อยกว่าบาทครับ สั่งใน ในเน็ตนะครับ ครับ เป็นผู้ช่วยหมอจำเป็นครับ เพิ่นว่า กำลังนิ่มพอดีครับ มดลูก กำลัง เอ่อ ผสม กำลังแบบพอดีครับ เวลาผสมพอดี มันขึ้นตั้งแต่มื้อวาน เพิ่นก็มาสมยามมื้อเช้าของมื้อนี้ล่ะครับ พ่อ KF หกแปด กาลิสครับ ก็สมแล้วก็มันก็บ่ทันได้ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มันก็ต้องมา มาท่าลุ้นอีกครับว่ามันสิติดบ่ อีกยี่สิบเอ็ดมื้อครับ ก็ต้องจับสัดอีกครับ ถ้ามันบ่เป็นสัดจักสามรอบก็น่าจะติดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ตรวจท้อง รอตรวจท้องเลยครับ หลานน้อยก็มักพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดครับ หลานน้อย นี่ครับ เพิ่น หมอนี่มันต้องใช้ประสบการณ์สูงครับ จั่งสิทำการผสม ผสมได้นะครับ มันต้องมีความรู้ทางทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติครับ ตัวนี้ดีครับที่ว่าเขายังนิ่งครับ ถ้าเป็นตัวอื่นนี่เขาสิดิ้นเลยครับ แต่ถ้าคุณหมอเพิ่นได้ทำการน่ะ นิ่งซุตัวครับ อันนี้ก็ชม ชมการผสมไปก่อนเนาะครับเนาะ บาด อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็แล่นอีกครับ ไปเอาน้ำ ไปเอาน้ำมาหดมาล้างเนาะครับเนาะ หดน้ำเขาก็ว่า หดใส่หลัง ราดใส่หลังอะครับ ราดน้ำลง มันจั่งสิได้ มัน มันจั่งสิยุ่มน้ำเชื้อ เขาว่า ผมก็ลองเอามาเฮ็ดเบิ่ง แต่มันก็บ่ได้ ได้ ได้แปะ ไอ้ แปลว่ามันสิได้เป็นตัวเมียเดะครับ ผมก็หดไปให้มันติดซื่อซื่อนะครับ เพื่อที่ว่าให้มันยุ่มเชื้อไว้ให้มันติด ได้น้ำมาก็หดหลัง ก็เมื่อยเติบอยู่ครับ แต่ก็มัก มักที่สิเฮ็ด อ่า เรียบร้อย ต่อไปก็สิได้ปล่อยเพิ่นล่ะครับบาด มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปแหน่เด้อครับ อันใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยครับ โพธิ์ศิริ ฟาร์ม ฝากติดตาม และฝากรับชมนำเด้อครับ
โพทอง